นี่เมลีกับแจ๋วแหววกำลังบ่นถึงว่าแม่ของเขาทำไมไม่เคยขึ้นมาหามาแล้ว
แจ๋วแหววทุกวันแม่จะลงมาหาแต่ทำไมวันนี้ไม่เห็นแม่ลงหาเราเลย สวัสดีจ้าแม่จ๋า
จ้า
วันนี้แม่แต่งตัวซะสวยแม่จะไปไหนจ๊ะ
อ๋อแม่จะออกไปทำธุระข้างนอกอะจ้ะ
เมรีขอไปด้วยคนได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้หรอกจ้ะเพราะเนี่ยที่แม่จะมาเนี่ยนะแม่ได้แม่แม่มาหาลูกอะแม่จะมาสั่งลูกอะให้อยู่เมืองคนในไม่ให้ออกคนนอกก็อย่าให้เข้านะลูก
แจ๋วแหววจะได้แล้วเจ้าค่ะ
จำได้ยังไงแจ๋วแหวว
คนในออกไปให้หมดคนนอกเข้ามาให้หมด
ฉันไม่ได้สั่งอย่างนั้นฉันบอกว่าคนในไม่ให้ออกคนนอกก็อย่าให้เข้า
แจ๋วแหววเข้าใจแล้วจ้า
อะไรนะ
คนในไม่ให้ออกคนนอกก็อย่าให้เข้าเจ้าค่ะ
ถ้ามีคนในเข้าถ้ามีคนนอกเข้ามาแกคอขาดนะ
เจ้าค่ะ
แม่จะมาสั่งเนี่ยนะลูกอะเข้าพักเถอะจ้ะแม่จะได้รีบไป
ขอให้พระคุ้มครองแม่นะจ๊ะ
จ้ะหันมาสั่งลูกจ้าเข้าพักเมื่อกาย เออเออเข้าพักเมื่อกายตัวเราเอ้ยรีบไปเออเออในวันนี้